ยังไม่เข้ายังไม่เข้าลากยังลากยังลาก ยังลาก
ใครเหมาเครื่องดื่ม ใครเหมาเครื่องดื่มอ่ะ เอานี่ลูกเอาให้ใคร
มีสิ้นล้นมีสิ้นล้น
ไม่มีหางอะปลาแปลกว่ะ
ไปเลยกับน้ำหนักหายอ่ะ
แล้วหางหายไปไหนเนี่ย
ตะโกตัดหางไว้เพื่อจำไม่ได้
เดี๋ยวถ้าได้แชมป์ก็ตัดเอาหางอันนี้ไปเสียบมันจะสมบูรณ์
ไม่ต้องสมบูรณ์หรอกกันนี้
โดนน้ำไม่ทันเลยนะ
ขับตกน้ำเมื่อกี้มั้งเนี่ยมันแชมป์อ่ะ
ขึ้นมาใส่ลงอ่ะ แล้วลงไปนั่งไหม
เดี๋ยวมาถ่ายข้างบน ไว้ก่อนนะถ่ายข้างบนนี่ก็ได้ ปากน้ำอ่ะไว้เงี้ย
นี่แต่ตัวนี้ก่อนนะถ่ายรูปหน่อย
พี่ถือไว้ครับ
เรือสมุย
หมดแล้วปิดตู้
อันดับที่2ได้แก่ทีม หมายเลข5นะครับ
ทีมไหนขอ
โซดาน้ำ เบอร์5
14น้องแทนคุณ
น้องแทนคุณ 31.36 ทีไขหวาน1หมายเลข3น้ำหนักอันนี้ของพี่กำลังสองใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปลง
อันนี้ อันไหนแค่เนี่ย อันนี้
ตกปลาปีนี้มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
ก็เยอะครับ เจอทั้งคลื่นทั้งลม ตั้งแต่ออกไปหาเหยื่อแล้วครับเหยื่อก็หายากด้วยแล้วก็ จอดเรือยาก แต่ ครับผม
แล้วปีนี้ตกได้เยอะไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปลามันแบบ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ
มันเป็นปลาอะไรฮะ
ก็มีเกยเก๋า สร้อยนกเขาอะไรเงี้ยอินทรีสละอะไรพวกนี้ครับ
ประมาณนักกี่กิโลกะได้ไหมครับ
10 กิโลได้ <laughs> รวมๆปลามันตัวไม่โตไม่ใหญ่ครับ ปลาไม่ได้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
แล้วคลื่นใหญ่มากไหมครับ
ใหญ่ครับประมาณ เมื่อวานโดนประมาณ2 เมตรขึ้นอ่ะ2-3 เมตรอ่ะ อยู่ไม่ได้นะวิ่งเข้าครับจอดเรือไม่ได้เลย เรือมันลมมันปัดไปปัดมา
รู้สึกว่าปีนี้เป็นอุปสรรคเยอะนะ
ก็เต็มๆครับ มีเนี่ยเพิ่งเอาวันเนี้ยที่เพิ่งจะแบบเงียบหน่อยครับเมื่อวานนี้เต็มๆเลยทั้งวันทั้งคืนครับ
โอเค